มีที่นี่ที่เดียวเนาะ โอ้ลำปาง โดยเฉพาะเมืองงาวนี่มีอะไรที่ดีๆมากมายเลย ต้องต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์มานิตเป็นอย่างสูงเนาะ ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลอีกคนหนึ่งที่เป็นคนสำคัญของคนเมืองงาวนะคะ แล้วก็ขอบคุณพ่อทั้งสามท่านนะคะ ที่ร่วมมาแลกเปลี่ยนในเกี่ยวกับประเด็นองค์ความรู้ของหมอพื้นบ้านวันนี้ พวกเราจะช่วยกันสานต่อแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเนาะ ต่อยอดภูมิปัญญาของพวกเรานะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเราคิดว่าการทำอย่างเงี้ยเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ เราต้องรักแผ่นดินใช่ไหมคะ เรา รักในหลวง เพราะฉะนั้นเราทำทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อสมบัติของแผ่นดิน โดยเฉพาะภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน เป็นสมบัติของแผ่นดินไทย เพราะนั้นเราจะต้องรักษาแล้วก็สานต่อต่อไปค่ะ พวกเราทีมงานสาธารณสุขทุกคนนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณ อาจารย์มานิต แล้วก็ภาคีเครือข่ายหมอพื้นบ้าน แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในส่วนของโรงพยาบาลลำปาง แล้วก็อนามัยบ้านพร้าวด้วยนะคะ ก็เราจะ ร่วมเดินไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะน้องอ้อ
สองอย่างค่ะ
อะไรนะ สองอย่างนะคะ อาหารเป็นยา ขิง ขิงแห้งเนาะ
ขิงแก้ว
ขิงแก้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือน้ำมัน น้ำมัน
ยาเอ็นยืด
ยาเอ็นยืด
โกด โกดจนาด เออ เดี๋ยวหรือว่าจะเป็นน้ำมันง้าวเงิน
ง้าวเงิน
นะ เดี๋ยวเรามาตั้งกันนะคะ เราคิดว่าคนที่มาเที่ยวอำเภองาว จะต้องมาหาน้ำมันโกจนาด หรือว่าขิงแก้วของคนงาวนะคะ เนาะ เราจะช่วยกันเติมเต็มตรงนี้ไป หรือว่ายาหอมร้อยแปดของพ่อก็ตามนะคะ เราจะต้องสร้างให้เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนมางาวแล้วต้องจดจำแล้วก็เอาไปใช้ได้นะคะ ค่ะ พวกเราก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปหมู่ด้วยกันนะคะ